สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมสิพามาเฮ็ดเมนูอีสานบ้านเฮากินนะครับเป็นเมนูอีสานนะครับนี่กุ้งฝอยนะครับผมมื้อนี้ก็สิมา ตำกุ้งฝอยนะครับใส่บักกอกนะครับหรือว่า ตำป่นนะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นนะครับ ตำก่อนนะครับ เอาสิมาตำใส่บักกอกนะครับพอดีช่วงนี้มีบักกอกเนาะ กินกับผักหลายๆนะครับ ผัก ต้นหอมผักชีแล้วก็ ผักหอมเปรย์นะครับ มือจักหน่อยนะครับ พริกเหลือส่ำนี้เดี๋ยวมีพริกหน่วยอยู่ครับกัดเอา ใส่หมดเลยครับ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เลย เนี่ยมักผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายใส่ไปโลด ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดก นี่ครับง่ายๆครับ เมนูอีสานนี่เฮ็ดง่ายแต่ว่าผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ นี่ เพิ่มความหอมจักหน่อยนะครับ จะใส่หลายเดี๋ยวส้มนะครับผม ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละครับ บักกอก นี่ครับ บักกอกกำลังสิสุกนะครับช่วงนี้ครับช่วงเกี่ยวข้าวนะครับผม ใส่ลงไป ใส่อีก2หน่วยครับนัวๆครับ หอม มันสิให้ความนัวความ กลมกล่อม นะครับ ใส่ลงไปทั้งเม็ดเลย หลังจากนั้นโขลกครับผมโขลกให้มันเข้าเครื่อง เรียบร้อยครับผม ตำพอประมาณบ่ต้องให้ ละเอียดหลายนะครับมันสิเป็นลาบเหนียว นี่ เป็นไงครับหอมห่วยขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวไปกินนำกันครับผม สวัสดีครับผม กินข้าวนำกันครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ ตำกุ้ง ใส่มะกอกนะครับผม ข้าวเหนียว นี่ อากาศในกรุงเทพเย็นนะครับ บ้านเฮาสิเป็นจั่งใดน้อป่านนี้นะครับ มา ผักหลายอย่างนะครับ ผักกาดหินอันนี้ ผักนอกบ่นี่ มันคล้ายๆกับใบบัวบกนะครับผม บักเขือบักถั่ว อันนี้ผักไก่ผักคาดนะครับ กินแล้วมันเนี่ย สิมีแบบใต้ลิ้นใต้ลิ้นนะครับ แซ่บ ผักแพงนะครับช่วงนี้ ผมว่าเด้ไปซื้อ กำน้อยๆส่ำนี้ อันนี้10 บาทนะครับผม ผักคาด บ้านเฮาเจ็บอยู่ข้างบ้าน มา แซ่บๆนะครับ ตำกุ้งใส่มะกอกนะครับน้ำปลาแดกพริกผงข้าวคั่ว ผักหอมใส่ลงไปนะครับ นี่ ลูกโดดพริกบ้านเฮา กินข้าวแลงครับ ปั่นข้าวเหนียว ตำกุ้ง ใส่บักกอก ครับยังไงเลยครับ หาผักกระโดนบ่ได้ครับ บ่มี กับผักเม็กบ่ มันจะเข้ากันครับเลยออกเปรี้ยวๆผักเม็ก เหมือนบ่บุผมเอิ้นถึกบ่บุ ครับ นี่ไง ครับ ลูกโดด นัวบักกอกนะครับ คุยเอา นี่ครับ ว้าว ครับ อันนี้ กินกับ ซุปหน่อไม้ เป็นแซ่บๆอยู่ครับ ไตลิ้นดีๆอ่ะนี่ ผักขาด ใส่ลิ้นยิบยับยับ ผักขาด พริกหน่วย นวดดีครับบักกอก คุยเลยครับ เครือม่วง เมนูหนาต้มน้ำใหม่ ตำบักถั่วดีกว่า ตำบักถั่วใส่กุ้ง ตำถั่วแหล่ใส่กุ้ง นวดบักกอก โอ้ มา เป็นนั่นนี่เนาะ แตกดินดีขนาดเลยครับ ขันบ่มีบักกอกเนี่ย บ่แซ่บครับ หอมพริกบ้าน ใบคือกันนะครับก็ใบบัวบก แต่ว่าหัง บ่แม่นอาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน โอ้ พริกเผ็ดอีหลีพริกบ้าน ใจลิ้นดีดิ มา โดนแล้วนะครับ ทงท้าย ทงท้ายครับ ตำกุ้งเฮาใส่ประกอบ ใส่ผักไป แซ่บครับ แซ่บครับ หอมบักกอกนัวบักกอก ใส่ตำบักหุ่งแห้งสุดยอด ครับ สุดยอดเลยครับ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม จังไดก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมมารับชมคลิป เมนูหน้า เมนูหยังก็จังว่ากันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับเข้ามารับชมนะครับ แซ่บอีหลีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ